大家好，欢迎大家来อนุบาลนางแลบ้านทุ่ง的学校。
Welcome to อนุบาลนางแลบ้านทุ่ง School. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง
โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สามเก้าห้า หมู่ ห้า ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เดิมชื่อโรงเรียนบ้านทุ่ง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เดิมชื่อโรงเรียนบ้านสันผักละ ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนางอัชราภรณ์บัวนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารและจัดการศึกษา เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนเป็นเลิศทางวิชาการ ดำรงตนอย่างมีความสุข เป็นคนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคุณภาพครูสู่มืออาชีพ พัฒนาสื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ปรัชญาของโรงเรียน นักเรียนดี ครูดี โรงเรียนดี สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคี สีขาวหมายถึงความสะอาด บริสุทธิ์ อัตลักษณ์ เด็กดี มีคุณธรรม มารยาทงามตามวิถีล้านนา เอกลักษณ์ โรงเรียนจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ผลงานของสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการนำเสนอผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน การประเมินคุณภาพผู้เรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่พัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่สนองตอบศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ระดับชั้นเรียนที่เป็นแบบอย่างประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สถานศึกษา มีการบริหารการจัดการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในสถานศึกษา Best Practice for Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันต้นแบบสภานักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกระดับดีเด่น ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น แบบ Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ผลงานของผู้บริหารสถานศึกษา นางอัชราพรบัวนวล ได้รับรางวัลมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือผลงานที่เป็นแบบอย่างด้านการบริหารจัดการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในสถานศึกษา Best Practice for Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานของครูนางสาวรพัฒรดาแว่นระเว ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางเบญญาภา กุญชาธนวัง และนางพินสภา ธนัญชัย ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมปั้นดินน้ำมันระดับชั้นประถมวัย นางสาวธิดาพรบัวหลวง และนางสาวชมพูนุชแสนสิริครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก นางณัฐรีตุ่นแก้ว ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา และสนับสนุนการศึกษากลุ่มครู ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นแบบ Active Learning ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาผลงานนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันระดับชั้นประถมวัย นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ได้จัดการเรียนรู้บูรณาการ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นแบบสหวิชาการ มัลติดิสซิพไลน์ โดยครูผู้สอนแต่ละรายวิชา มีการวางแผนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมุ่งสอนในหัวข้อ ธีม และความคิดรวบยอด คอนเซ็ปต์ เดียวกัน ขั้นตอนการดำเนินงานตามวงจร พี ดี ซี เอ P Plan คือการวางแผน D Do คือการปฏิบัติตามแผน C Check คือการตรวจสอบ A Act คือการปรับปรุงการดำเนินการ วิธีการทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา สอง การรวบรวมหลักฐาน สาม การประเมินคุณค่าของหลักฐาน หรือการวิพากษ์คุณค่าของหลักฐาน สี่ การวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล ห้า การเรียบเรียงและนำเสนอ